แซ่บคูณสองไอซ์ควงเอมี่อวดหุ่นในชุดบิกินี่เว้าสูงสำหรับภาพชุดว่ายน้ำของสองสาวเพื่อนซี้สำหรับไอซ์อภิษฎาเครือคงคากับนักแสดงสาวเอมมี่มรกตแสงทวีปที่ควงแขนกันไปเที่ยวทะเลพร้อมเสิร์ฟความแซ่บแบบไม่มีแผ่วล่าสุดก็ทำเอาหลายๆคนใจละลายไปตามกันเมื่อสองสาวไอซ์เอมมี่จับมือกันรวมพลังความเซ็กซี่แถมนัดกันใส่บิกินี่สีชมพูเว้าสูงโชว์หุ่นเพรียวเอวบางบอกเลยเป๊ะทุกสัดส่วนแถมโพสท่าสุดยั่วแบบไม่มีใครยอมใครเรียกได้ว่าสวยแบบไร้ที่ติจริงๆงานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์ให้แบบรัวๆพร้อมส่งรูปอิโมจิไฟลุกสนั่นไอจีบางคนถึงกับบอกว่าละสายตาไม่ได้เลยเพราะไม่รู้จะโฟกัสที่ใครก่อนดี หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวให้สมศรีด้วยนะคะ